ถ้าฉันทำแบบนี้ คือฉันดีใจ แต่ถ้าทำแบบนี้ คือฉันเศร้าสินะคะ ไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ
ผมไม่อยากอยู่ใน Beach Heaven เซิร์ฟเวอร์สองสามหกห้า กับ เอ ไอ หมายเลขสองสี่เจ็ดแปด ผมอยากอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติที่สวยงาม กับเด็กสาวที่ชื่อว่าวลิศรา
คุณกำลังจะบอกว่า ทุกคนในโลกของคุณมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันเลยเหรอคะ
ผมค้นพบวิธีที่จะทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้ โดยการเปลี่ยนสติสัมปชัญญะของตัวเองให้เป็นข้อมูลดิจิทัล ผมสามารถ import ตัวเองและเข้าไปอยู่ใน Beach Heaven ได้ตลอดกาล
ไม่ว่าจะเป็นพล็อตหรือชีวิตจริง สิ่งเดียวที่รอตัวละครหลักและทุกสิ่งมีชีวิตอยู่ในตอนท้าย ก็คือความตาย และความมืดชั่วนิรันดร์ใช่หรือเปล่าคะ?